กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านร่วมสุข มีครอบครัวสองครอบครัว ได้แก่ ครอบครัวยายมิ่ง
เอ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วต้องรีบเข้าบ้านก่อนนะ
ซึ่งมีหลานชื่อขวัญ
เออนี่เออนี่
ไปไปไปพายายไป
และครอบครัวตาเม้งมีหลานชื่อลิ่มและแวว
โอ้ย โอ้ฉันเก๋มากแล้ว
เดินดีๆนะ
มัวก็เต็มหอกไปหมดแล้ว ตีนกาก็ขึ้นเต็มไปหมดแล้วโอ้ตายแล้ว นี่จะอยู่กับพวกแกได้กี่วันจะกี่มื้อล่ะนี่
ต้องอยู่กันนานๆสิคะ
เออนี่ เออนี่
นั่งดีๆนะคะคุณตา
เออ
ณ ลานกว้างของหมู่บ้าน ขวัญ ลิ่ม และแวว กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน
เรามาเล่นกันเถอะ วันนี้มาเล่นหมากเก็บกันขวานแววน่าสนุกดีนะแวว
นั่งก่อนสินั่งก่อนสิ
มาเลย
ใช่ใช่ใช่คงสนุกน่าดูเลย
มาเลย นี่เอามาจากบ้านเลยนะ
ทั้งสามเล่นกันจนตะวันตกดิน ขวัญจึงรีบกลับบ้าน
พวกเธอเราขอกลับบ้านก่อนนะ
โอ้
ทำไมรีบกลับจังเลยนะ
ตะวันตกดินแล้วอ่ะ
นั่นสิ
ขวัญ
ตกดินแล้ว
เล่นกันก่อนสิ
เราเป็นห่วงยายอะยายเราอยู่คนเดียว ค่อยกลับก่อนไม่ได้หรอ มันเย็นมากเลยนะ
ได้สิได้สิถ้านั้นพรุ่ง
รัก
ฉัน
นี้เรามาเล่นกันใหม่นะ
ทำไมเนี่ยเออ
บ๊ายบาย
bye bye นะขวัญ
เมื่อขวัญกลับถึงบ้านก็รีบวิ่งเข้าไปกอดยายที่กำลังทำกับข้าวอยู่
กลับบ้านดีๆนะ
และถามยายว่า
ยายจ๋าทำอะไรอยู่จ๊ะ
เออกลับมาแล้วเหรอยายทำกับข้าวให้เองกินอยู่นั่นแหละ
เหนื่อยไหมจ๊ะยาย
ไม่เหนื่อยหรอกไปไปไปอาบน้ำอาบท่านะยายทำกับข้าวเสร็จเองจะได้มากินไปไป
จ้ายาย
ทางด้านของลิ่มกับแววที่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ณ ลานกว้างของหมู่บ้าน
เฮ้ยลิมนี่มันเย็นแล้วนะ เรากลับบ้านกันเถอะ
ไม่เอา
เดี๋ยวตาเป็นห่วง
ตาไม่เป็นห่วงเราหรอกแล้ว ตาแกไม่ใช่พ่อแม่เราซะหน่อย
ตาอยู่บ้านคนเดียวนะลิม
ตาแกชอบตีเราจะตาย
นี่ลิมเธอ
จะไม่สนหรอก
คนอะไรดื้อจริงๆเลย กลับบ้านกันตารอเราอยู่นะ
ไม่เอา โอ๊ย
ในขณะที่ลิ่มกับแววกำลังถกเถียงกันอยู่นั้น ตาเม้งก็ได้ออกจากบ้านเพื่อตามหาเด็กทั้งสองคน
เออ โอ้ ตะวันก็ตกดินแล้ว
ด้วยความเป็นห่วง
โอ้ เดี๋ยวนะโอ้นี่ตอนนี้ตะวันก็ตกดินซะแล้ว อีช่องตัวน่ะมันอยู่ที่น้อยกันนี่ โอ้ยฉันก็ตามหาคุณไม่เรี่ยวไม่แรงมาเดินไปเดินมาก็อยู่แถวนี้ ฮ่าย ลำบากอย่างกินจริงคนแก่แก่
ตาเม้งมุ่งหน้าไปยังบ้านของยายมิ่งเพื่อถามขวัญเกี่ยวกับเด็กทั้งสองคน
โอ้ โอ้ โอ้ยายมิงเออยายมิง
ใครมาหาข้าล่ะนี่
เอ้ยฉันนี่
เออ อาตัวอาตัว
ไอ้ฉันนี่ฉันนี่ยายมิงโอ้ออกมานี่หน่อยสิ
เมื่อยเมื่อยแล้ว เออว่าไงว่าไง
เอออีหลานขวัญมันกลับมาหรือยังเหล่านี้
เออ มันกลับมาตั้งแต่ตะวันไม่ตกดินแล้วนู่นเนี่ย
โอ้นายเรียกหลานขวัญมาหน่อยสิ
เอาขวัญออกมาหายายโอ้โอ้โอ้เมื่อย
ขวัญเอ้ย
สวัสดีจ้าตา
เมื่อย
เอาเจริญลูกเจริญนี่ เองน่ะเห็นอีช่องตัวหนูไหมอะฮะหลานฉันเองอ่ะ
เมื่อตอนเย็นเรายังเล่นกันอยู่ที่ลานหมู่บ้านเลยจ้ะ
เออจริงนี่ โอ้อย่างนี้ฉันต้องไปตามหาอีกแล้วเออฉันนั้นฉันกลับแล้วนะยาย
ก่อนจะไปก็กินข้าวกินปลาบ้านฉันก่อนสิ
โอ้ไม่เป็นไร
ทำไว้เยอะเลยไว้ให้หลานมันกินนี่แหละ
โอ้ไม่เป็นไรยายเอ้ย
ไม่กินอีกแล้วดูสิดูไม่กินอีกแล้ว
และฉันเกรงใจเขาละนี่ไปกินข้าวบ้านเศร้าๆมันเกรงใจบางแล้วนะ
เออ เออข้าก็เป็นแม่ไม้อะเนาะเออ
เออนี่เออนี่ ไอ้ฉันกลับแล้วนะ
อืม
เออเออฉันก็กลับแล้วเออจะเดินลูกจะ
กลับบ้านดีๆข้าเข้าบ้านก่อนแล้ว
เออเอาเลยยายเอ้ยเอาเลย
ตาเม้งรีบเดินกลับบ้าน
อ่า
ทันใดนั้น ตาเม้งได้เกิดอุบัติเหตุสะดุดล้มจนได้รับบาดเจ็บ
โอ้ย มันเกิดใจยายไรนี่โอ้ยนี่โอ้ยนี่
ยายจ๋ายายจ๋าตาไม่ลมอยู่หน้าบ้าน
โอ้ยยาย
โอ้ดีดิ
จ้า
ยายอย่าวิ่ง
ตายแล้ว
ยายเข็ดยายเข็ด
โอ้
โอ้
ไปช่วยฉันหน่อยสิหลานขวัญเอ้ย
ล้มได้ยังไงโอ้โอ้ โอ้ยมันรุงรังไปหมดวะโอ้
เออฉันก็ถือไม้เท้าก็รุงรังไปหมดปกติอะไรคนเก๋
โอ้ โอ้ ล้มได้ยังไงอะกระดงกระดูกไม่ดีแล้วนะรู้ไหม
ไอ้ฉันโอ้ ไม่ ฉันก็ดุดสะดุดลูกหินติดทางตรงนี้แหละพวกท่านเอ้ย
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนทางโน้นทางโน้น
เอา เอาทางโน้นเลยนี่เอาสิเอาสิ
โอ้ ข้าก็มองไม่ค่อยเห็น
ข้าก็มองไม่ค่อยเห็นยายเฮ้ยรถสองก็มันเก่งกันแล้ว แต่เป็นห่วงอีลาทั้งสองตัวนู่น
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
เอาควันไปตามหาหน่อยสิ
ได้จ้ะตา ริมแวว
ขวัญวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อตามหาลิ่มกับแวว
ริมแววอยู่ไหนอะริมแวว ริมแวว ริมแวว ริมแววได้ยินขวัญไหม
รีบเดิน
ไม่เอา ขวัญคะเห็นริมกับแววบ้างไหมคะ
อยู่
ไม่เห็นนะ
รีบรีบดูสิ
ริมแววริมแววตอนแมงล้มอยู่หน้าบ้านเรารีบไปดูตาเร็ว
จริงเหรอ
ยายออกมาหน่อยสิ
ออก ออกออกไปหาออกไปหาหลานหน่อย
ใครอยู่ไหน
โอ
ไปไป้
ย กัดจะตายอยู่แล้วเก
ออกมามา
ตาเป็นไรไหมคะ
เก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไปทะเลทลายที่ไหนกันฮะ
เออไม่หัวเราะ
ไม่เป็นไร
ขวัญมาหายายมาลูกมาหา
เจ็บมากไหมคะ
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ
ยายมาหายาย ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้มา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 เอานั่ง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 
เอายาย นั่งนั่งเออเนี่ย
ไปทะเลทลายที่ไหนมาเนี่ยฮะ
เออเนี่ย เออ
รู้ไหมว่าตามันเป็นห่วงมันล้มเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรู้ไหมฮะรู้
ริม
เออ
ไหม
ขอโทษค่ะยายขอโทษค่ะตา
ไม่เป็นไรยายไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ยังไง
เออเนี่ย
ข้าเลยอยากจะตีมันสองคนแทนเองจริงๆเลย
โอ้ยเอ็งอะตีขาแล้วเนี่ย
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องจริงๆ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้พวกนี้นะฟังตาไว้บางนะ
อะ
ว่าจะไปไหนมาน้อยก็บอกตาเสียบ้างอย่าให้ตาต้องเป็นห่วงไปตามเองตะเลตะเลมาบ้านยายนิ่งนี่เลยอาเซงช่องโอนไปเอาเก้าอี้มาให้ยายกับตานั่งหน่อยสิ
ได้ค่ะ
รีบรีบหน่อยลูกรีบรีบหน่อย
ยายเมื่อยแล้วลูก
เออคนแก่ๆก็อย่างนี้แหละท่านผู้ชม
มามาค่ะยาย
เอวมากอกกลอกแกลกไปธรรมดา
เอาเอาช่วยพยุงยายไปลูกไป
เจ็บปวดป่วยไข้ก็เป็นธรรมดา
พยุงยายไปเอา เอานั่งนั่ง
เออลูกเออลูกเออยายนั่งยายนั่งก่อนสิเออนี่
เออ เออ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 สั่นหมดแล้วเออเออ
เออวันนี้นะ ตาก็จะมาสอนเรื่องอย่างอย่างให้พวกเองฟัง มันเป็นคติอย่างหนึ่งที่ว่าผู้คนก็ต้องมีคืออะไรรู้ไหมเองนะ
อะไรจ๊ะตา
ก็คือความกตัญญูกตเวทีแต่อีเอออีลานเอ้ย
อืมฟังไว้ฟังไว้
ต้องรู้จักดีบ้างความกตัญญูกตเวทิตาคุณนี่นะ มันจะซ้อนอยู่ในหัวใจของเรา มันจะติดตรึงไว้ในหัวใจของเรานะอีลานเอ้ย
เออ
เออเนี่ยเออเนี่ย
จากวันนั้นลิ่มจึงกลับตัวเป็นเด็กดี
โอ้ยาย
ดูแลตาเม็ง
ว่านี่ดีนะยายนะ
ช่วยเหลืองานบ้าน
ดีอยู่แล้วเออ
จนเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
เอา
เออเนี่ย
นวด
เหมือนกับครอบครัว
นวด
ฟังไว้ฟังไว้
ของขวัญกับยายมิ่ง
สบายใจแล้วเด็กเป็นเด็กดีแล้วทุกคนรู้ไหม
เออ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เออ
ความกตัญญูคือสิ่ง
ฟังไว้บางนะพวกเองอ่ะ
ฟังไว้ทุก
สำคัญ
เออ
เราต้อง
คนนะ
ฟังไว้
ตอบแทนพระคุณผู้ที่เลี้ยงดูเรามา
เออฟังไว้
ถึงจะไม่ใช่พ่อแม่ก็ตาม ซึ่งตรงกับพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี
และตรงกับบทกลอนว่า กตัญญูรู้คุณ จะเจือจุนหนุนชีวิต แยกแยะความถูกผิด ใคร่ครวญคิดค่าความดี ดูแลทั้งพ่อแม่ ผู้ดูแลไม่หน่ายหนี มอบรักเท่าชีวี แต้มไออุ่นกรุ่นไอรัก มอบรักเท่าชีวี แต้มไออุ่นกรุ่นไอรัก ขอบคุณครับ
ครับ ค่ะ